ยิ่งพระมีอายุ เยอะๆอย่างเงี้ยคือลำทรงคุณค่านะต้องใช้ว่าคำว่าทรงคุณค่า แล้วพระแบบนี้เขาก็จะไม่ค่อยได้ออกมาหมุนเวียนบ่อยๆ
สมเด็จแหวกม่านนะครับพิมพ์มารวิชัยข้างเม็ดหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระสร้างปี 2500 นะครับเป็นพระสร้างในปี 2500 นะครับ เป็นชุดพระเครื่องที่หลวงพ่อท่านสร้างพิมพ์นี้นะครับก็คือพิมพ์แหวกม่านนะครับสร้างปี 2500 นะครับเขาจะมีพิมพ์ ชุดลงกุที่พบเจอจะมีพิมพ์ต้อนะครับประจุกุไว้ที่วัดโฆสิตารามนะครับ ซึ่งเป็นพระที่หลวงพ่อท่านสร้างแจกเองนะครับ เนื้อผงข้างในเนี่ยก็จะเป็นผงพุทธคุณวิเศษ5ประการนะครับเพราะว่าหลวงพ่อกวยท่านสำเร็จลบผงทั้ง5นะครับ ผงทั้ง5ก็คือเป็นผงพุทธคุณผงอิทธิเจผงปัทมังผงมหาราชแล้วก็ผงตีนิสิงเหนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าคนที่ทำได้เนี่ยเมื่อนำผงทั้ง5มารวมกันเนี่ยจะเกิดเขาเรียกว่าเป็นมวลสารเป็นผงที่มีอานุภาพทางเมตตาเนี่ยอาราธนาเราใช้ในทางเมตตาเนี่ยเป็นเมตตามหานิยมสูงที่สุดแล้วนะครับผงทั้ง5นะครับการเสกของท่านเนี่ยหลวงพ่อกวยนี่ท่านชำนาญมากในพิมพ์เนี่ยนะครับการปลุกเสกของหลวงพ่อเนี่ยสมเด็จพิมพ์แบกม่านนะครับ จะเป็นเคล็ดการทำปลุกเสกที่ลึกซึ้งมากนะครับ เพราะว่าแหวกม่านเนี่ยตามบันทึกไว้เนี่ยหลวงพ่อท่านจะเสกตามฤกษ์มงคลก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยฤกษ์โจรฤกษ์บุญแล้วก็ฤกษ์พญามารนะครับก็คือลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยคนดีก็สามารถใช้ได้สมัยก่อนเป็นโจรเป็นเสือก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับอันนี้คือเจตนาความเมตตาที่หลวงพ่อท่านมีความเมตตาต่อคนและก็ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับผมไม่แปลกใจว่าสมัยก่อนทำไมทุกคนจึงรักและศรัทธาหลวงพ่อมากๆแต่สมเด็จพิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ที่ลูกศิษย์กล่าวถึงเป็นอันดับต้นๆของสายวัดโฆสิตารามนะครับเป็นพิมพ์ที่มีพุทธคุณประสบการณ์สูงมากๆนะครับแหวกม่านพลิกชีวิตนะครับ คนที่เจอวิกฤตยามตกอับนะครับติดขัดสนอับจนหนทางนะครับหลวงพ่อท่านมักจะแจกพระแหวกม่านนี้นะครับเพื่อให้คนนั้นไปอาราธนาแล้วพบเจอแต่หนทางสว่างจึงเป็นที่มาในตำนานว่าสมเด็จแหวกม่านแหวกอุปสรรคนะพี่นะครับคนที่มีอุปสรรคก็คือส่วนมากเขาก็บูชาพิมพ์นี้ก็คือสิ่งเหล่านั้นก็จะหายไปเป็นพระหลักของสายเนี่ยนะครับวันนี้ก็ <coughs> เขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนกับ เป็นพิมพ์เดียวกันกับที่ไม่ลงกุนะครับวิธีการดูถ้าพี่มองพระตัวจริงเนี่ยจะไม่เหมือนกับพระเก๊นะครับ
นี้ไม่
พี่ดูนะต่อให้ลงกุมีคราบกุปกคลุมนะครับแต่พี่ดูเกศ ดูเกศนะครับ พี่นึกว่าเข็มมาล่ะพี่มองไปอะ
คมมาก
ความคม อันนี้คือความคมของแม่บล็อก
คมจริง
นะครับ
แต่ว่า
ไม่เยอะพี่
น้องน้ำเก็บลงกู่หลวงพ่อกวยมาก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์ขุนแผนน่ะพิมพ์แหวกม่านน้องน้ำยังไม่เคยมีเลย
หลัก ผมพูดตรงนี้นะแหวกม่านเนี่ยของหลวงพ่อเนี่ยตัวจริงเนี่ย ผมว่ามีแค่จำนวน หลัก10 องค์
หลักสิบใช่
เนื้อเหมือนบางขุนพรหมอ่ะเพราะว่าหลวงพ่อท่านไปเรียนใช่ครับมันตรงกับเพราะว่าหลวงพ่อท่านศรัทธาองค์สมเด็จโตท่านจึงไปขอร่ำเรียนเรียนกับใครก็เรียนกับหลวงปู่นาคที่วัดระฆังจนที่ว่าช่วงประมาณปี 2490 ช่วง 24 ปลายๆเนี่ยท่านกลับมาพัฒนาที่วัดบ้านแคก็เปลี่ยนชื่อวัดบ้านแคเป็นวัดโฆสิตารามเหมือนแหวกม่านมารวิชัยข้างเม็ดนะครับปี 2500 หลวงพ่อกวยลงกุนะครับนี่คือหนึ่งในพิมพ์หลักยอดนิยมแหวกม่านพลิกชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นพระที่หลวงพ่อท่านสร้างแจกเองนะครับ เนื้อผงข้างในเนี่ยก็จะเป็นผงพุทธคุณวิเศษ5ประการนะครับเพราะว่าหลวงพ่อกวยท่านสำเร็จลบผงทั้ง5นะครับ ผงทั้ง5ก็คือเป็นผงพุทธคุณผงอิทธิเจผงปัทมังผงมหาราชแล้วก็ผงตีนิสิงเหนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าคนที่ทำได้เนี่ยเมื่อนำผงทั้ง5มารวมกันเนี่ยจะเกิดเขาเรียกว่าเป็นมวลสารเป็นผงที่มีอานุภาพทางเมตตาเนี่ยอาราธนาเราใช้ในทางเมตตาเนี่ยเป็นเมตตามหานิยมสูงที่สุดแล้วการเสกของท่านเนี่ยหลวงพ่อกวยนี่ท่านชำนาญมากในพิมพ์เนี่ยนะครับการปลุกเสกของหลวงพ่อเนี่ยสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับ จะเป็นเคล็ดการทำปลุกเสกที่ลึกซึ้งมากนะครับ เพราะว่าแหวกม่านเนี่ยตามบันทึกไว้เนี่ยหลวงพ่อท่านจะเสกตามฤกษ์มงคลก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยฤกษ์โจรฤกษ์บุญแล้วก็ฤกษ์พญามารนะครับก็คือลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยคนดีก็สามารถใช้ได้สมัยก่อนเป็นโจรเป็นเสือก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับอันนี้คือเจตนาความเมตตาที่หลวงพ่อท่านมีความเมตตาต่อคนและก็ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับผมไม่แปลกใจว่าสมัยก่อนทำไมทุกคนจึงรักและศรัทธาหลวงพ่อมากๆนะครับแต่สมเด็จพิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ที่ลูกศิษย์กล่าวถึงเป็นอันดับต้นๆของสายวัดโฆสิตารามนะครับเป็นพิมพ์ที่มีพุทธคุณประสบการณ์สูงมากๆนะครับแหวกม่านพลิกชีวิต
ก็จะมีการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แนะนำพระไม่ว่าจะเป็นประเภทพระเหรียญพระรูปหล่อพระเนื้อดินพระเนื้อผงหรือพระกรุเนื้อชินนะครับเพื่อเป็นประโยชน์และก็สืบต่อไปในภายภาคหน้าอีกด้วยนะครับเพราะว่าพระเครื่องที่เป็นพระแท้นั้นนะครับเสมือนตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอีกทั้งยังว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับได้ทั้งพุทธคุณนะครับและอีกทั้งยังว่าอนาคตก็เป็นทรัพย์สินให้เราได้อีกด้วยนะครับ